สวัสดีค่ะ โอ
นี่ปราสาทมีนาเองอย่าลุกให้ดู
้ โอ้ กระดาษแผ่นใหญ่มาก น้องมีนากำลังวาดอะไรเหรอคะ
ปราสาท
ปราสาท ว้าว สวยจังเลย ประตูทางเข้าอยู่ทางไหนคะ โอ้ แล้ววันนี้น้องมีนาแต่งตัวเป็นอะไรคะ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงสวยจังเลย
แต่เป็นแม่มดต่างหาก
อ๋อ แต่เป็นแม่มดเจ้าหญิงที่มีหมวกแล้วก็มีไม้คทาเป็นแม่มดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม้กวาด
เอาไหนไม้กวาดไหนไหนโชว์ไม้กวาดสิคะ โอ้ยไม้กวาดน่ารักจังเลยอะเป็นสีโพโพด้วย
มีโบด้วย
มีโบด้วย อ๋อ
สีดำ
แล้วไหนหมวกล่ะคะ โชว์หมวกหน่อยได้ไหมคะ
มีสีทอง
โอ้หมวกก็สีโพโพ
แต่เป็นสีมีสีทองเยอะ
เหรอ
ใช่เป็นมีนาเป็นคนที่ชอบแม่มด
โอ้โอ้ อืม ชอบแม่มด แล้วเดี๋ยวแม่มดจะไประบายสีต่อไหมคะ
จะไประบายต่อค่ะ
โอ้ยโย ไหนโอ้โห บ้านแม่มดสวยมากเลยอะค่ะ อ๋อ ปราสาทแม่มด ปราสาทแม่มดกำลังระบายสีรอบๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระดาษแผ่นใหญ่มากเลยอะค่ะ
คันมือ
<laughs> โอ้โอ <laughs> วาหวา น้องวาหวาเขาแก่แล้ว แล้วเขามองไม่เห็นแล้ว เมื่อกี้มีอะไรไปสะดุดห่างเขานิดเดียวเขาก็เง่ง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  <laughs> บอกที่น้องเอง
ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
ขึ้นบนด้านบนดีกว่า
อืม
อันนี้
โอ้โอ้โอ้ เหยียบกระโปรง
มาวันนี้แหละอาบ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 า
อ๋อ อ้าวหล่นแล้ว อ้าว ทำไงอะ
ใช้สีมีอีกหลายสี
หล่นไปในร่องแล้วอะ
มีอีก
มีอีกเหรอ เดี๋ยวมีนาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาม่าดันตรงนี้ให้ แป๊บนึงนะคะ ระวังเท้านะคะ
โอเคค่ะ
อ้าว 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 อ๋อ นี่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 เจอแล้ว อุ้ยมันหักกับลูกเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ระบายได้เหมือนกันเนาะ
ใช่อย่างไม่ หนูมีอีกสีอื่น นี่
โอ้ มีหลายสีเลย มีสีอะไรบ้างคะ
ชมพูม่วง ส้ม น้ำตาล
โอเค
อันนี้ก็ดำ
อืมอ่ะ
อัน นั้นก็แดง
อืมอ่ะมีนามาระบายต่อได้เลยค่ะ
นี่นายอยากเปลี่ยนสีเป็นสีเนี้ย
ได้ค่ะเป็นสีส้มก็ได้แล้วแต่หนูเลยลูก
ม่วง เอาม่วง
ระบายปราสาทต่อให้เสร็จเลย
ถ่ายถ้ามีนาทำกว่าจะเสร็จถ้ามีนายังทำไม่เสร็จอย่าเพิ่งเลิกถ่าย
<laughs> วาหวาเขาจะออกข้างนอก
แต่ไม่ให้ออกหรอก
อืมเขาชอบไปเห่าข้างนอกเขาเสียงดัง
มีนาขึ้นมาบนนี้เลย
<laughs>
มีนาคิดว่าจะอันนี้จะเปิดได้อะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวพอ ระบายเสร็จหมาม้าตัดตรงเนี้ยให้เป็นรูปประตูแล้วเปิดอีด
โอเค
ดีไหม
โอเค สำหรับผู้หญิง
<laughs> อ๋อโอเค
ไม่มีสำหรับผู้ชายหรอก
เนาะ
ใช่มีแต่สำหรับผู้หญิง
โอเคงั้นเดี๋ยวปล่อยให้น้องมีนาระบายไปก่อนเดี๋ยวพอระบายเสร็จเรามาถ่ายรูปลงอีกทีนึงเนาะอ่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย